ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศเนี่ยครับ วิวทุ่งนาที่สวยนะครับมองไปตรงไหนนะครับเราก็จะเห็นแต่ความเขียวของทุ่งนาความเขียวของธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราจะเป็น2ส่วนนะครับฝั่งแปลงใหญ่นะครับแปลงนี้จะอยู่ประมาณ21ไร่เศษๆนะเนี่ยครับแปลงนี้จะ ติดถนนเนี่ยครับ ด้านหน้านะเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนแปลงฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะอยู่ประมาณ5ไร่เศษๆนะเนี่ยครับแปลงนี้จะติดถนนนี้ด้วยนะนี่ครับถนนนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทนะนี่ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเราก็ยังได้บรรยากาศคือวิวคลองนะครับแล้วติดคลองจริงๆนะครับไม่มีถนนตัดผ่านไม่มีรถมาวุ่นวายเลยนะครับคือเราจะได้บรรยากาศวิวติดคลองของจริงเลยนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปนะครับประมาณ1กิโลกับอีก800เมตรนะครับเราจะไปถึงเขต จังหวัดนนท์นะครับของเราจะเป็นเขตติดต่อเลยระหว่าง ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับมาประมาณกิโลกว่านะครับก็ถึงที่ดินของเรานะครับก็จะเป็นเขต ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนนครปฐมนะเป็นเขตติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ8กิโลนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่39กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่40กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่48กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ครับถนนตรงหน้าแปลงที่ดินของเรานะนี่ครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับ ไม่เปลี่ยวนะแถวนี้เป็นชุมชนนะครับบ้านคนเยอะนะครับนี่ครับไปนี่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเป็น2ส่วนนะครับฝั่งแปลงนาใหญ่นะครับกับฝั่งที่ติดถนนด้วยติดคลองด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาดูแนวขอบเขตฝั่งด้านที่ติดคลองก่อนนะครับส่วน ที่เป็นแปลงนะครับเดี๋ยวผมค่อยพามานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับนี่นะครับฝั่งที่เป็น แปลงเล็กนะครับแปลงประมาณ5ไร่เศษนะครับด้านนี้จะติดคลองนะครับนี่ครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงไปถึงแนวขอบเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ70เมตรนะครับเนี่ยประมาณ70นะครับตรงไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ จากตรงหลักเขตเราตรงนี้นะนี่ครับนะ นี่นะครับตรงหลักเขตเราเนี่ยครับเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับ ตรงไปถึงด้านคลองนะครับนะก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ120เมตรนะครับส่วนเนี้ยที่เราเห็นเป็นพื้นนานะครับจะเป็นแปลงที่หนึ่งของเรานะครับ นี่ครับด้านแถบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูแนวขอบเขตที่อยู่ตรงถนนนะไปพร้อมกันนะครับนะนี่ครับฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับนี่หลัก ขอบเขตของเรานะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยเราตึง วันนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พูดผิดพูดถูกอยู่ <laughs> เนี่ยไม่พูดผิดนะครับโดนรอบยิงแล้วนะครับนี่ครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับก็อยู่ที่70นะครับหน้าที่ติดถนนนะครับเอ้วันนี้ แล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงไปตามคันนี้นะนี่ครับนี่คือหลักเขตเราอยู่นี่นี่ครับ นี่ครับ ด้านแถบนี้นะครับจะลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับด้านฝั่งนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณ600ครับลึกไปถึงด้านท้ายนะครับอยู่ที่ประมาณ650เมตรนะครับเนี่ยครับตรงๆไปนี่เลยนะครับส่วนนี้นะครับจะมาตามนี้นะครับพื้นที่ของเรานะครับผมจะให้ดูแนวขอบเขต ด้านตรงถนนนะครับสองฝั่งพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับถ้าอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ นี่ไหมเนี่ยของเราเอกลักษณ์เลยนะครับเนี่ยต้นตาล5ต้นนะครับเนี่ยสวยด้วยนะครับเก๋ไก๋นะนี่ครับอยู่ตรงหน้าที่หนึ่งเรานะครับเนี่ย ถ้าอยู่ไกลๆนะครับมองมาเนี่ยสวยเลยนะครับต้นตาลนะครับยืน เรียงกันเลยนะครับอย่างนี้ไม่เหงานะ มีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าต้นตาลนะครับไม่เหงาถ้าต้นเดียวก็จะเหงาหน่อยนะครับอันนี้มีเพื่อนนะครับเนี่ยมีตั้ง5ต้นนะครับ <laughs> นี่ครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นพื้นนานะครับที่สวยนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับที่เป็นฝั่งแปลงนาใหญ่นะฝั่งนี้นะครับถ้าด้านที่หันหน้ามาทางถนนเนี่ยถนนที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับด้านแถบนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับนะแต่ถ้าเป็นด้านที่ติดคลองนะครับฝั่งนี้นะครับเนี่ยพอหันหน้ามาด้านแถบนี้ปุ๊บนะครับจะเป็นทิศตะวันออกแล้วนะครับนะนี่ครับทิศตะวันออกจะอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับติดกับเขตนนท์เลยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับ นี่ครับที่ดินสวยๆนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับแล้วติดคลองด้วยนะครับเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ทางน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ สะดวกนะครับเพราะว่าทางเจ้าของนะครับเขาเจาะท่อลอดใต้ถนนไว้แล้วนะครับเวลาเราจะดึงน้ำมาทำนาทำเกษตรนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ครับนี่หลักเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหลักเขตชัดเจนนะครับ นี่ครับหลักเขตเราตรงนี้นะนี่ครับแล้วก็จากเนี่ยย้อนกลับไปโน่นนะครับ ครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ70เมตรนะครับประมาณ70นะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับฝั่งแปลงใหญ่นะครับด้านนี้นะจะลึกอยู่ที่ประมาณ670เมตรนะครับ นี่ครับลึกไปนู่นเลยนะครับ670นะครับถ้าเป็นด้านแถบโน้นนะครับ ปึ๊บไปนู่นเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ650เมตรนะครับ ครับด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ติดถนนนี่ครับอยู่ที่70นะครับแล้วก็ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ50นะครับด้านท้ายเดี๋ยวผมพาไปชมนะนี่ครับผมให้ดูแนวขอบเขตก่อนอันนี้คือฝั่งแปลงใหญ่นะครับมาฝั่งแปลง ที่ติดคลองนะครับแปลงนี้5ไร่เศษๆนะนี่ครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะครับหลักเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหลักเขตเรานะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ ไปนู่นเลยนะครับตรงไปตามนี้เลยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่70นะครับด้านแถบนี้ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากนี้นะครับลึกไปถึง ด้านติดคลองนะครับก็จะอยู่ที่120เมตรนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับความลึกนะครับจากพื้นนานะครับจากพื้นนา ไปหาถนนนะครับนะเนี่ยเราเห็นถนนนี่นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก70เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยดูจากสายตานั่นนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้นะครับเราจะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ได้นะครับเนี่ยฝั่งที่เป็นแปลงที่ติดคลองนะครับ ส่วนแปลงใหญ่นะครับเราไม่ทำประโยชน์แล้วนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าทำนาไปนะครับที่ดินของเรานะครับจะได้ไม่รกนะพอคนทำนาแล้วนะครับวิว ทุ่งนาเมื่อกี้นะครับวิวจะสวยเลยนะครับ เนี่ยพอมอง ไปตรงนี้นะนี่ครับ นี่นะครับวิวต้นตาลนะครับสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับวิวนี้โอ้โห เนี่ยดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ ต้นตาลนะครับ กว่าจะใช้ อายุได้ขนาดนี้นะครับนะเนี่ยครับต้องใช้เวลาปลูกค่อนข้างนานนะครับเนี่ย ของเราเก็บเอาไว้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เอกลักษณ์ที่ดินแปลง 26 ไร่นะครับคือต้นตาล5ต้นนั่นเองนะครับถ้าใครจะมาบอกว่าคุณเสกพี่อยากจะดูที่ดินติดคลองนะครับฝั่ง ที่มีต้นตาล5ต้นนะครับอาจจะรู้เลยนะครับแต่เจ้าของก็ขายยกนะนี่ครับผมบอก FC ก่อนนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่าโฉนดคือ รางวัดไว้แล้วนะครับแต่ก็ขายเนี่ยคือขายทั้งฝั่งนี้ด้วยกับฝั่งนู้นด้วยนะครับต้องแจ้ง FC หน่อยนะครับนะเดี๋ยว FC บอกของเสกพี่อยากได้ฝั่งติดคลองครับ เสียใจครับเจ้าของไม่ขาย <laughs> ต้องบอกกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เพราะเจ้าของเขาบอกแล้วนะครับว่าไม่แบ่งนะคือขายทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นรักพี่เสียดายน้องนะครับไม่ได้นะครับคือให้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นไง มาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยสวยด้วยนะครับมุมเนี้ยนะครับ ต้นตาล5ต้นนะครับ นะครับด้านที่หันหน้าไปนี่นะครับฝั่งที่ติดคอนะตอนนี้จะเป็นทิศตะวันออกละนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปชมแนวขอบเขตด้านท้ายนะ นี่นะครับหลักเขตของเราด้านท้ายนะครับนะนี่ครับ อ่ะ นี่ครับหลักเขตของเรานะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับฟื้ไปนี่เลยนะครับ มาถึงผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ120เมตรนะ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับ เราไปนู่นเลยนะครับประมาณต้นมะพร้าวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ70เมตรนะครับและส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ของ กรมชลละนะครับเนี่ยเราจะเห็นเสาแดงนะครับเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นด้านติดคลองเลยนะครับแล้วติดคลองแบบ ไม่มีถนนตัดผ่านนะครับอย่างเงี้ยคือหลายๆท่านใฝ่ฝันนะครับ เนี่ยถมให้เต็มนะครับแล้วก็ปลูกบ้านพัก ริมคลองนะครับเหมาะเลยนะครับวิวดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านที่ติดคลองนะครับนะ ครับนี่นะครับหลักเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับที่เราเห็นหลักเขตนะนี่ครับส่วนนี้จะเป็นทางน้ำนะครับเนี่ยทางน้ำที่เขาวิทน้ำเพื่อที่จะไป ใส่ต้นข้าวเรานะครับนะนี่ครับ เราอยู่นู่นเลยนะครับแล้วก็จากนี้ปื้อไปนู่นเลยนะครับหาเสาเขตเรานะครับส่วนนี้จะเป็นของกรมชลเขาไว้นะครับเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับตัวนี้เราปรับถมให้เต็มนะครับเราเอาเป็นมีศาลามีอะไรมานั่งพักได้นะครับนะนั่งพัก บรรยากาศได้นะครับแต่เราไม่ต้องปลูกสิ่งปลูกสร้างนะครับมาติดนี่นะครับ เราเอาเป็นศาลาที่นั่งพักก็พอนะครับและส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ด้านที่ติดคลองนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับเขาเรียกว่าหัวไร่ปลายนาของเรานะครับเราจะ ถม ให้เต็มเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะถมได้นะครับนะ แต่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยคือที่เป็นถาวรนะครับเราไม่ต้องไปปลูกเราปลูกเป็นที่นั่งพักเป็นศาลาไปเนี่ยครับ นะครับด้านแถบนี้คือติดคลองนะครับและติดคลองจริงๆนะครับ แต่คลองช่วงนี้นะครับทางหน่วยงานอบตนะครับยังไม่ได้ปรับยังไม่ทำนะครับถ้าเขาปรับให้ดีนะครับเนี่ย ตักผักตบออกนะครับสวยเลยนะครับ นี่ครับด้าน ท้ายที่ติดคลองนะครับเรายังมีต้นมะม่วงนะนี่ครับ นี่ครับกำลังออกลูกเลยนะครับเนี่ยไหมครับเราได้ต้นมะม่วงแล้วนะนี่ครับ เนี่ยตัวนี้เราเก็บเอาไว้นะครับเนี่ยดูแลเขาดีๆนะครับเราได้มะม่วงกินละนะครับ นู่นอันนี้ต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่นะครับที่อยู่หัวไร่ปลายนาของเรานะนี่ครับ อาจจะรกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะหามุมที่สวยนะครับถ่ายให้ดูด้านที่ติดคลองนะครับ นี่ครับหามุมได้แล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับของเราติดคลองเลยนะครับ นี่ครับถ้าอบต.เขาตักพวกผักตบพวกอะไรนะครับเนี่ยคลองของเรานะครับจะดูใสดูสะอาดเลยนะครับนะครับประมาณทุก1 เดือนนะครับทางเจ้าของทางอบต.นะครับก็จะมีการลอกคลอง ทำความสะอาดแบบนี้นะครับอยู่ตลอดนะครับเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้เวลาของทางอบต.เขานะครับก็เลยไม่ได้ตักนะครับถ้าตักออกนะครับ สวยนะครับและคลองนี้นะครับเป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำไม่แห้งนะคลองนี้น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับช่วงเมษาพฤษภานะครับอาจจะยุบลงไปหน่อยนะครับแต่น้ำเนี้ยไม่เคยแห้งนะครับ คลองกว้างอยู่ประมาณ30 เมตรเลยนะครับไปนู่นนะเนี่ยครับเป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับเราติดคลองนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพากลับขึ้นไปดู แปลงใหญ่นะครับนะ ครับตอนนี้ผมกลับขึ้นมาอยู่ ฝั่งแปลงใหญ่แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมพา ไปดูแนวขอบเขตนะครับแปลง5ไร่เศษนะครับด้านที่ติดคลองนะครับครับ ผมพามาดูด้านฝั่งนี้แล้วนะนี่ครับของเรานะครับแนวเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเนี่ยครับ นี่ครับไปนู่นเลยนะครับ นะครับบรรยากาศดีนะครับช่วงนี้นะครับ เวลาประมาณสักเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศคือ ต้นข้าวเขียวๆนะครับบวกกับแสงแดดอ่อนๆนะครับเนี่ยที่จะใกล้จะ ตกดินแล้วนะครับเนี่ยแสงแดดอ่อนๆนะครับกระทบต้นข้าวนะครับจะดูเขียวดูเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยเรามองไปทางไหนนะครับบริเวณรอบๆของเรานะ เราจะเห็นแต่ความเขียวเป็นทุ่งนานะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับฝั่งเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมจะรอบยิงโดนยิงอีกแล้ว <laughs> ฝั่งนี้นะครับถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าไปก็ได้นะครับเราปลูกบ้านฝั่งที่เป็นฝั่งตรงคลองก็ได้นะครับตรงคลองเคลียร์ให้ดีนะครับเอาดินมาถมมาปรับนะครับตรงที่เป็นตรงคลองนะครับจะได้วิวคลองเลยนะครับ เนี่ยเราให้คนเขาเช่าทำนานะครับที่ดินของเราจะได้ไม่รกนะครับ เนี่ยครับของเรานะครับสัญลักษณ์เลยนะครับของเราจะเป็นต้นตาล5ต้นนะครับเนี่ยมองย้อนกลับขึ้นไปนะครับสวยนะครับครับเดี๋ยวผม จะตัดจากตรงนี้นะครับนะไปเจอกันช่วงด้านท้ายนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเราก็จะเห็นเป็นวิวนาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันดูนะขอบเขตนะครับช่วงท้ายๆนะครับ ครับตอนนี้ผมเดินมาถึงช่วงท้ายแปลงที่หนึ่งของเรานะครับนี่ครับ ในระหว่างที่ผมเดินมานะครับผมก็ ดูหญ้าดูอะไรนะครับ ยอมรับว่าทำนาได้ฝีมือมากเลยนะครับพวกหญ้าพวกอะไรแทบไม่มีเลยนะครับเนี่ยถือว่า คนที่เขาเช่าอยู่นะครับเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแล ข้าวเป็นอย่างดีเลยนะครับเห็นไหมนะครับหญ้าเยอะไม่มีเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีด้วยนะครับแถวนี้นะครับ นี่ครับของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับช่วงด้านท้ายนะครับจะ เชิดนิดนึงนะครับนะนี่ครับ หลักเขตเราตัวนี้นะครับ ปึ๊บตัวนี้ครับย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนะครับความลึกด้านแถบนู้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ650 เมตรนะครับแล้วก็พอมาฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ผมเดินอยู่นี่ครับ นี่ครับมานี่นะครับไปนี่เลยนะครับ นู่นครับไปตรงถึงนู่นนะครับทีมงานที่ผมยืนอยู่นู่นนะครับดูเป็นไงเนี่ยดูเท่าแก่นา40 ไร่นะเนี่ย ดูจากการแต่งตัวเป็นไงเนี่ยครับนู่นเลยนะครับนบูนทีมงานนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าสภาพทำงานนะครับเป็นสภาพของ ชาวนานะครับ เนี่ยที่สวยเนี่ยครับก็ไม่ใช่ที่ใครครับที่ของนบูนทีมงานผมเองเนี่ยครับเนี่ยนะเนี่ยเป็นไง ที่พาไปดูที่ดูทางนี่แหละวันนี้อยู่ในสภาพของชาวนาดูนะ <laughs> นี่ครับของเราไปนู่นนะนี่ครับ นี่มันจะมีธงอยู่มุมนู้นตรงมุมมอไซค์นะนี่ครับเดี๋ยวผมหาทางเดินมานิดนึง นี่ครับส่วนนี้ช่วงด้านปลายนะนี่ครับ ช่วงด้านปลายเนี่ยจะเว้นไว้นิดนึงนะครับเนี่ยแต่ไม่เป็นพื้นนานี่แหละครับพอดี คนทำนะครับเขาเก็บเอาตัวนี้เอาไว้เผื่อเวลาเขาเรียกว่าเวลาเราทิ้งน้ำปล่อยน้ำนะครับก็มาตัวนี้นิดเดียวแอ่งนี่นะครับ เป็นพื้นที่ ไม่ได้ทำนานะครับมีอยู่นิดเดียว แต่ปลาเยอะมากนะช่วงที่ท้ายเนี่ยฮุบปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เลย นี่ครับนี่คือหลักเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับหลักเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็จากที่นี่ครับเดี๋ยวผม นะครับตรงขึ้นไปได้เลยนะครับ670นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ของเราช่วงด้านท้ายนะครับจะเชิดนิดนึงนะครับนะเนี่ยไปนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับ พอ50นะนะครับที่เราเห็นเสานะนี่ครับ เนี่ยเราก็ตัดไปหาตัวดำๆเนี่ยนะครับนี่เลยนะครับนี่คือช่วงด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคือวิว ด้านท้ายนะครับที่ติดกับเรานะครับ ครับแล้วฝั่งโน้นที่เราเห็นนะนี่ครับนี่ที่เราเห็นเสาไฟเนี่ยฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งจังหวัดนนท์นะครับตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับด้านแถบโน้นนะครับน่าจะเป็นเขตติดต่อกันเลยระหว่าง นนท์กับนครปฐมนะครับ นี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่26ไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 550,000 นะครับท่านใดที่อยากจะชมก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 098 915 8974 นะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบ <laughs> ช่วงท้ายผมเป็นไรไม่รู้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ bye bye ไปแล้วนะครับหลุดหลายรอบแล้วนะครับ